ดูเรื่องของคดีความกันก่อนนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะคะได้เข้าแจ้งความบิดามารดาของท่านผู้หญิงบุษบาหรือว่าท่านผู้หญิงศรีรัศสุวดีเนี่ยนะคะวันนี้ทางบิดามารดาของท่านผู้หญิงก็จะเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่กองปราบนะคะเพื่อที่จะสู้ข้อกล่าวหาว่าแอบอ้างเบื้องสูงนอกจากนี้แล้วประเด็นนี้ก็ยังพบว่ามีเพจหลายเพจนะคะที่อ้างชื่อท่านผู้หญิงลงภาพแล้วก็ข้อความต่างๆมากมายด้วยค่ะ
ครับ
พันตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าวันนี้นายอภิรุจสุวดีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีและนางวันธนีสุวดีอายุ หกสิบหก ปีบิดาและมารดาท่านผู้หญิงบุษบาสุวดีหรือท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีซึ่งถูกกล่าวหาจะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อชี้แจงในกรณีความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหายและใช้ให้ผู้อื่นกระทำผิดฐานแจ้งความเพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาพูดถึงคดีนี้นะคะก็คือคดีที่นางสาวสสิสวิตามณีจันทร์อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้เป็นผู้เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสองซึ่งให้การว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะความไม่พอใจส่วนตัวที่มีข่าวลือว่านางสวิตานั้นมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับนายอภิรุจนะคะแล้วก็ยังถูกจำคุกสองปีเป็นการ ตัดสินคดีเมื่อหลายปีแล้วนะคะเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในเรื่องนี้ค่ะก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีซึ่งก็ตอนนี้เหลือเพียงแค่การสอบปากคำของผู้เสียหายเท่านั้นก็คือของลุงผู้เสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างการนัดหมายนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังรายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าจากการตรวจสอบการใช้ Facebook ปรากฏว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าท่านผู้หญิงบุษบาสุวดีแล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะนะคะมีผู้ติดตามกว่า สามหมื่นสองพัน คนในเพจนี้ค่ะก็มีการลงภาพท่านผู้หญิง และข้อความต่างๆมากมายนะคะแต่ว่า Facebook นี้นะคะคิดว่าไม่น่าจะใช่ Facebook ส่วนตัวของท่านผู้หญิงแต่ว่าเป็นบุคคลอื่นจัดทำขึ้น นอกจากนี้แล้วก็ยังมี Facebook อื่นๆที่ปรากฏในลักษณะเดียวกันด้วยโดยใช้ชื่อท่านผู้หญิงบุษบาสุวดีและท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอีกห้าเพจ Facebook ด้วยนะคะก็เป็นเพจเอาไว้ให้กดไลค์กันจะได้ติดตามกันเนี่ยนะคะซึ่งก็จากข้อมูลก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นส่วนตัว
ครับ
นะคะเป็นเพจสาธารณะให้บุคคลได้ติดตามกันมากขึ้นวันนี้ล่ะค่ะก็จะเข้าพบทางด้านตำรวจสอบสวนกองปราบนะคะเพื่อที่จะชี้แจงข้อกล่าวหาก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องด้วย
ครับ